คุณเจิดครับคุณเจิด
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับคุณณัฐพลครับ
อืม
อาจารย์ครับผมว่านะ
ครับ
อย่างอาจารย์เนี่ยรายการอาจารย์เนี่ยที่ว่าแปลกๆนะยังมีคนติดตามเนี่ยผมว่าจริงๆแบบ คนเราอะต่อให้แบบ ชั่วหรือแบบไม่ดีขนาดไหนมันก็ต้องมีคนแบบกลุ่มหนึ่งเนี่ยติดตามอยู่ดีหรือเปล่าครับอาจารย์
ไม่ทราบอ่ะ ผมไม่ได้สนใจเรื่องของคนอื่นเลย
เพราะอย่างในพวก โซเชียลหรืออะไรก็ตามหรือคดีอะไรที่แบบ ทำคดีหรือมีคดีอะไรมันก็ยังมีคนแบบแปลกๆที่แบบติดตามหรือนิยมชมชอบอยู่นะอาจารย์
ไม่ทราบอ่ะคือเรื่องของคนอื่นนะผมไม่ค่อยสนใจจริงๆนี่ผมพูดตรงๆนะ
ครับ
คือผมไม่ได้ไปเทียบเคียงอะไรกับใครอย่างที่เขาผมคุยกับคุณผู้หญิงเมื่อสักครู่เนี้ย ก็แค่นั้นน่ะก็หมอก็คุยแล้วเข้าใจว่าเอออะไรเป็นอะไรแต่ว่าผมไม่ไปนึกถึงเรื่องของคนอื่น ลำพังเรื่องของผมเองก็เยอะพออยู่แล้ว จริงๆเอานี่พูดตรงๆผมไม่ปากยื่นปากยาวหูยื่นหูยาวไปรับรู้เรื่องของชาวบ้านมันเสียเวลาผมอะ รบกวนสมาธิด้วยอะไรด้วย
แต่อาจารย์ก็รับสายคุยเรื่องชาวบ้านอยู่หรือเปล่าฮะ
ไม่ไอ้นี่เขาก็เป็นรายการไงโทรมาคุยก็จบ คุยในรายการนี้จบในรายการนี้แล้วก็ไม่ไปอย่างที่อื่นส่วนคนอื่นนะไปทำอะไรต่อไปทำเป็น TikTok ไปทำเป็น YouTube ไปอะไรไอ้นั้นผมไม่เคยไปสนใจนะ นานๆก็จะมีคนมาเล่าให้ผมฟังว่ามีอย่างนี้อย่างนี้กำลังฮิตเรื่องนั้นเรื่องนี้ผมก็บอกผมไม่เกี่ยวอ่ะเขาไปทำอะไรก็เรื่องของเขา
อ่าฮะ
จริง
ครับก็เมื่อก่อนผมก็ไม่ค่อยชอบไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะครับพอฟังแล้วก็มันก็เหมือนมีอะไรแบบแปลกๆดีเหมือนกันอาจารย์ ยิ่งฟังพอฟังแล้วติดเลยทีนี้ฟังทุกวัน
อ้าวไม่ อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนี่ก็เป็นระดับสอง
หรือว่าชอบอะไรที่แปลกๆหรือเปล่าคน
โทรมาแล้ว
อันนี้ระดับสอง
เรา
อืม
ยังพอถอนยังพอ
ก็ทีแรกก็ไม่คิดที่จะโทรมา
ยัง ยังพอยังพอถอนตัวยังพอถอนตัวได้
อยู่
ยังไม่ต้องไปสถานบำบัดยังไม่ต้องไปวัดถ้ำกระบอก
ไม่สิจารย์มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วมั้งตอนนี้
ก็นี่ไงก็ ถ้าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนี่จะเป็นระดับสาม
อืม
ระดับสามนี่จะเลิกยากหน่อย
โอเคครับอาจารย์ให้กำลังใจครับสวัสดีครับ
เออละ ขอบพระคุณ
ครับสวัสดีครับ
ระดับสามนี่จะเลิกยากหน่อย
ครับ
นะต้องออกพละกำลังต้องเห็นข้อไม่ดีจริงๆถึงจะเลิก
อืม อืม